สวัสดีครับ พี่น้องครับ เพื่อนเพื่อนสุผู้สุคนครับ พ่อกับพ่อใหญ่หลอดอีกแล้วครับ พี่น้องมื้อนี้พ่อใหญ่หลอดสิพามาเลาะเบิ่งป่าบักอือครับ ครับ นี่นะครับปลูกไว้จังซี่ครับพี่น้อง ปลูกฝังไว้ เลาะนี่แหละครับ ไข่อยู่พี่น้องพ่อได้กินอยู่นี่งามอยู่ครับ เป็นดินโพ่นครับรอดนะครับ ครับ นะพี่น้อง ล่มครับพี่น้องมื้อนี้ นี่ครับ ฝนตกมาใส่งวดก่อนพี่น้องกำลังจะเขียวงามครับ บักฮุงนี่ใบนี่ครับนี่ นี่ครับ อันนี้ใบบักกูดครับนี่ครับ ต้นบักกูดครับพี่น้อง สามต้นนี้ต้นนี้ไงครับ ครับ ต้นบักฮุงพี่น้อง ปลูกผสมผสานเลยครับพี่น้อง ผักชีใบม่อนกับปลูกติดเยอะเงาบักฮุงหน่อยนะครับนี่ นี่ครับ นี่พี่น้อง ภูมิปัญญาชาวบ้านเนาะครับเนาะ นี่ครับ นี่ครับพี่น้อง ตะไคร้หัวจิงไข่ครับ กำลังงามครับพี่น้อง นี่ครับ นี่ครับพี่น้องปลาบักพริก เบิ่งไปน้ำพ่อใหญ่หลอดเรื่อยๆครับพี่น้อง ครับ ปลูกผสมผสานเนาะครับพี่น้องเนาะ นี่ครับ ใต้ต้นกล้วยนี่ก็มีแต่ บักฮุ่งครับนี่ มันปลูกผสมผสานกันไปครับนี่ แล้งปานใดก็บ่ตายพี่น้อง เพราะว่าดูดกินน้ำอยู่นำฮากกล้วยครับ น้ำผึ้งเรือเสือผึ้งป่าครับ นี่ครับ ครับพี่น้อง ครับ ตะไคร้หัวจิงไคร้กำลังงามครับ ครับพี่น้อง นี่ครับ ครับพี่น้อง ครับ เพิ่นก็ปลูกแกมแซมขึ้นอยู่จั่งซี้ล่ะพี่น้อง นี่ครับ ครับ ครับผม แค่นี้เนาะครับพี่น้องเนาะ คันมักก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้พ่อใหญ่หลอดด้วยนะครับเด้อ เพราะเป็นกำลังใจเฮ็ดคลิปใหม่ๆ มาให้พี่น้องเบิ่งครับ ครับผมแค่นี้แหละครับ สวัสดีครับ